บริเวณหน้า gate start ของเราตอนนี้นะครับก็เตรียม นะครับจัดแจงในเรื่องของความพร้อมของน้องๆหนูๆครับในรุ่นนี้ต้องบอกว่าต้องให้กำลังใจกันนะครับ บิ๊กบอลครับไม่ทราบว่ารู้จัก นักแข่งคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ผมรู้จักหมายเลขสามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่งนี่คือชัยอนันต์โรมพันธ์
เพราะว่า เขามาทางพันธุกรรม โดยเป็นลูกชายของชัยยันโลมพันธ์ <laughs> เชียร์ทุกคนครับเชียร์ทุกคนเด็กๆยุวชนตัวน้อยๆขี่กันให้สนุกนะลูกนะ เนี่ยนะฮะเป็นความผูกพันที่มาแข่งแล้วก็มีเพื่อนเกิดขึ้นใหม่ๆผู้ปกครองก็รู้จักกันก็เป็นเพื่อนกันนะครับก็ถือว่าการแข่งขันตรงนี้เป็นกีฬานะครับมีแพ้มีชนะมีอภัยกันโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับเราแข่งขันกันทั้งหมด ห้านาที กับอีก สองรอบสนามนะครับ
อ่าแต่ว่าต้อง ขอบอกเราทุกคนนะ ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเด็กๆได้กลับมาแข่งอีกครั้งเนี่ยทั้งในส่วนของสาธารณสุขนะครับที่เราปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขนั้นทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งในส่วนของผู้สนับสนุนเองก็ยินดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถจักรยานยนต์ Honda นะครับผู้นำด้านรถจักรยานยนต์และก็อินเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด พร้อมกับผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่นะครับบริษัทคอมโมโตจำกัดนะครับและผลิตภัณฑ์สิงห์บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์โชคอัพแกสซี่นะครับสยามซัพเพนชั่นอินโนเวชั่นจำกัดนะครับ และก็ต้องขอบคุณทั้งในส่วน เอส เอ ที นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับคิดถึงกีฬาคิดถึงกกทกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับกองทุนมุ่งมั่นพัฒนากีฬาสร้างสรรค์สังคมครับเรามาชมการแข่งขันในรุ่นต่อไปกันครับ
เอาละครับตอนนี้ป้าย Engine Start ชูขึ้นแล้วครับ เกมความมันของรุ่นน้องๆหนูๆนั้นต้องบอกว่าต้องเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ปกครองด้วยครับในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวจะดูกันว่าใครจะสามารถที่จะออกเป็นผู้นำ หนึ่งในนั้นก็ยังมีนี่ฮะลูกชาย ตัวเล็กๆนะครับของ นักแข่งในรุ่นเกรด A ก็คือชัยยันโรมพันธ์สามหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสามหนึ่งหนึ่งชัยยันน้อยนะครับชื่อชัยอนันต์โรมพันธ์หรือน้องลูกัสนะครับจาก ทีม Hunter Motorsport อิปปอนไทยแลนด์ชัยยันเอ็มเอ็กซ์ทีมมาจากจันทบุรีเลยครับ ก็เป็นกำลังใจครับสำหรับน้องๆหนูๆครับ ตอนนี้นายสนามของเรานะครับ ดูความพร้อมของน้องๆหนูครับนี่คือคุณสุพัฒน์จำปางาม เอาละครับพร้อมแล้วครับ สามสิบวินาที เกมการแข่งขันในรุ่นนี้เนี่ย น่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวครับน้องๆหนูๆนั้นสู้กันด้วยสปิริตของนักกีฬาสิบห้าวินาทีครับ และห้าวินาทีลงแล้วครับ เอาละครับออกตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ออกตัวไปแล้วต้องดูครับตอนนี้หมายเลขหนึ่งศูนย์แปดนั้นจะเป็นผู้นำหรือเปล่าครับเนี่ยพรชรดนัยพวงบุญชูครับหรือว่าน้องเข้ากล้องครับมาแล้วครับ น้องเข้ากล้องขึ้นเป็นผู้นำแล้วครับบิ๊กบอสครับตอนนี้ฮะ กล้องจับอยู่ที่เขาเลยครับน้องเข้ากล้องครับจากทีมงานของเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับมาแล้วครับและตามด้วยหมายเลขสิบสี่ครับกฤษดาวราราชหรือว่าน้องซันซ่าครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม เสียงกรีดดังสนั่นเลยครับตอนนี้กองเชียร์ข้างสนามเนี่ย
รัตนา เป็นอะไร เดี๋ยวจะให้พระลงโทษอย่างหนักเลยเลยา เกียร์ซะโอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาดูการแข่งขันกันนะครับรอบๆสนามเราก็สนุกไปด้วยผู้ปกครองนะครับที่ส่งเสียงเชียร์นะครับไม่ใช่รัตนานะเมื่อกี้เนี่ยเลยา ว่ายังไง จะให้พระลงโทษอย่างหนัก <laughs>
ก็ขำๆกันไปครับแต่ตอนนี้นะครับผู้นำนั้นก็อย่างที่ทราบกันนะครับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดพรชรัตนัยพวงบุญชูหรือว่าน้องเข้ากล้องนะครับเป็นผู้นำ แต่นักแข่งในรุ่นนี้เนี่ยต้องน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินครับนี่ฮะแต่การฟิตซ้อมของเขาเนี่ยต้องบอกว่าซ้อมถึงนะครับฟิตถึงเลยอันดับที่สองตามมานะคือกฤษดาวราราชครับน้องซันซ่านี่และอันดับสามตามมาคือหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดมาแล้วครับนี่ชนกรบุญส่งครับแล้วตามด้วยหมายเลขสามหนึ่ง หนึ่งหรือเปล่าครับต้องดูครับ นี่ฮะขยับขึ้นไปครับ ยิ่งรถคันเล็กนะครับยิ่งเราดูป้ายเบอร์ยิ่งเล็กไปด้วยครับตอนนี้ มาอยู่ที่เขาเลยครับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับนี่ฮะ ผู้นำครับ ผู้นำนะครับตอนนี้อยู่ในลายระนาดและผู้ตามหมายเลขสิบสี่นั้นกฤษดาวราราชนั้นน้องซันซ่านี่ก็ต้องบอกว่าร้อนแรงแน่นอนครับสำหรับซันซ่าถ้าเกิดได้ไล่แล้วเนี่ยผมว่า นี่ฮะผู้นำเองต้องหนาวหนาวร้อนร้อนเหมือนกันครับบิ๊กบอสครับนี่ฮะโอ้โห ซันซ่าเองเนี่ยก็พยายามที่จะไล่ขึ้นมาครับ น้องเข้ากล้องเองต้องหนีครับตอนนี้ต้องหนีแล้วครับตามติดขึ้นมาแล้วครับหมายเลขสิบสี่ครับน้องซันซ่าครับนี่ฮะ แล้วนี่กล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขสามหนึ่งหนึ่งครับน้องลูกัสครับ และสลับมาที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับนี่ฮะณัชนนท์ปลุกใจราชหรือว่าตีน้อยครับ และตามด้วยเขาเลยครับนี่ฮะลูกัสครับลูกชายของชยันโรมพันธ์ และนี่ครับนี่ล้มไปครับขึ้นมาใหม่ได้ครับ ในรุ่นนี้ต้องบอกว่าพี่เลี้ยงสามารถที่จะช่วยได้นะครับรวมถึงผู้ควบคุมการสนามนะครับก็สามารถที่จะช่วยน้องๆหนูๆได้ โดนซันซาไล่โอ้นี่ครับเอาแล้วครับพลาดตำแหน่งไปแล้วครับสำหรับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับโอ้โห ต้องบอกว่าเปิดคันเร่งแรงไปหน่อยครับท้ายสะบัดขึ้นมาใน เนินตรงนี้เลยครับโอ้โหพลาดตำแหน่งไปเลยครับทำให้หมายเลขสิบสี่ครับกฤษราวราราชนั้นขึ้นเป็นผู้นำครับ
โอ้โหทำให้หมายเลขเจ็ดเจ็ดชนกรบุญส่งนะครับจี้ติดเข้ามาเลยนะฮะตอนนี้หนึ่งศูนย์แปดนี่ล้มลงไปชนกรบุญส่งนี่ติดเข้ามาแต่ยังขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูอีกที โอ้โห เอาละต้องบอกว่าตอนนี้ น้องคาวานี่มาจากจังหวัดภูเก็ตเลยนะหนึ่งสามหนึ่งเนี่ย ลูกชายผู้ใหญ่เล็กภูเก็ตนะฮะต้องมาลุ้นว่าตอนนี้สลับกันนะฮะไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ หนึ่งสามหนึ่งอ้าวยี่สิบเจ็ดคันนี้ก็ตามหลังมาครับณัชนนท์ปลุกใจราช ลูกัสลูกัสสามหนึ่งหนึ่งครับโอ้เป็นกลุ่มหลังนะครับเป็นกลุ่มหลังกล้องของเราอาจจะจับกลับไปกลับมาท่านผู้ชมอาจจะงงดูตำแหน่งที่หนึ่งกันดีกว่าตอนนี้ค่อนข้างจะยาวไปเลยนะ โอ้โห มันหลายคู่เลยนะ กล้องนี่งงเลย งงไหมฮะคุณนัทงงไหม
ไม่งงครับหมายเลขสี่สิบเอ็ดนี่คือทีจุตาหาวาหรือว่าน้องก้าวครับจังจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เจ้า
นี่มาไกลเลยทีเดียวครับจากจังหวัดเชียงใหม่
น้องไอทีเหรอ น้องไอทีป่ะ
เอ้านี่ล้มไปอีกแล้วครับนี่ฮะใครครับเนี่ย
เอ้าใครล้มอีกอ่ะโอ้ย ล้มอีกสามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ลูกัส
นี่
สามหนึ่งหนึ่งลูกัสสู้สู้โอ้โหคุณพ่อเกิงตัวเล็กเหลือเกินโอ้โห น่าจะเจ็ดขวบแล้วล่ะเนี่ย สามหนึ่งหนึ่งชัยยันลมพันธ์เออไม่ใช่
ชัยอนันต์
ชัยอนันต์ลมพันธ์ <laughs> ผ่านไปแล้วห้านาทีนะครับ ผ่านไปแล้วห้านาทีพรชลดนัยพวงบุญชูหนึ่งศูนย์แปดนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าชนกรบุญส่งนะครับไม่สามารถไล่ติดครับอยู่ตำแหน่งที่สาม อ่า หมายเลขเจ็ดเจ็ดนะครับ โอ้แบ่งเป็นเจ็ดขวบและเก้าขวบนะอาจจะสับสนเล็กน้อยหนึ่งสามหนึ่งครับน้องคาวาอยู่ตำแหน่งที่ สี่อ่าใช่ไหมถ้าดูไม่ผิดนะ เจ็ดเจ็ดอ๋อยังมีคันหนึ่งเปล่าอ้าวน้องคาวานะครับลูกชายผู้ใหญ่เล็กอยู่ตำแหน่งที่สี่ ผู้เล็กเล็กภูเก็ต อ๋อที่ห้าเรามาดูนะครับหลายคันต้องแย่งกันนะครับตำแหน่งที่ห้าตอนนี้แย่งกันอยู่สองคัน ในกลุ่มหลังนะครับตอนนี้กลุ่มหน้าครับคุณนัทครับดูกลุ่มหน้าก่อน
กลุ่มหน้านี่ตอนนี้ครับกล้องจับอยู่ที่หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะทีจุธาหาวาหรือว่าน้องก้าวครับ นี่ฮะน้องก้าวครับจับอยู่ที่หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับและผู้ตามมาอีกคนหนึ่งครับ นี่ฮะโอ้โหบังลายหน้าดูเลยครับโอ้โหน้องก้าวบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัดลายได้ครับสำหรับน้องก้าว อ้าวหมายเลขสองเนี่ยธนโชติภูมิรินครับหรือว่าน้องอันเล็กครับเมื่อกี้ผ่านเข้ามาครับจากแผงทุเรียน เจ๊จอมยุทธจักรจากจันทบุรีเนี่ย
อเล็กอเล็กนี่คุณแม่เขาชื่อแม่แมวเปล่าใช่ไหมอเล็กเนี่ยน่าจะใช่เนาะ <laughs> คุณพ่อกำลังยืนลุ้นว่ามือไพ่หลังอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเหอะร่วมสนุกร่วมสนุกเด็กของเราเพิ่งจะขี่ได้สองเดือนจะให้อะไรมากมายตอนนี้แม่แมวก็คงจะชมอยู่ที่โรงอ่าโรงโรงที่พักนะฮะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแม่แมวนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
อ่าที่หนึ่งตอนนี้ก็นำไปอยู่นะครับสำหรับ
อ่า
ซันซ่านะฮะซันซ่า อ๋อชนกรก็อยู่ตำแหน่งที่สามนะครับต้องบอกว่าตำแหน่งที่สองนี่พรชละ พรชละนายพวงบุญชูนะครับที่สองและที่สาม ที่สี่นี่คันนี้น่าจะโดนนกรอบเนาะหมายเลขสองเนี่ย ใช่ปะ ที่สามหนึ่งสามหนึ่งเปล่าที่สี่น้องขวาน้องขวานะฮะ ลูกชายผู้ใหญ่เล็กภูเก็ตถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะเพราะว่าโอ้โหแบ่งเจ็ดขวบเก้าขวบนี่ตอนนี้ แซงไปแซงมาแซงไปแซงมาตลอดตำแหน่งที่ห้าเป็นใคร ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับในตำแหน่งที่ห้า นี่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 ใครเนี่ยสองคันเนี่ย เอาระหว่างหนึ่งศูนย์กับสี่สามเนี่ยสี่หนึ่งละอ่ะ อ่าเอาหนึ่งศูนย์นี่เจ็ดขวบชาญเด็ดจิตจริงหรือเปล่า อ่าเอาละกวักมือกันใหญ่เลยเอาสามสิบแปด ปรัชญาแสงมณีจากจันทบุรี อ่าเป็นกลุ่มหลังนะครับกล้องอาจจะงงสับสนไปมาเหมือนกัน ผมก็งงกล้องก็งงเหมือนกันนะรถมันเล็กมันดังแอดแอด เวลาวิ่งนี่ดังไม่เหมือนใครเลยนะ แม่แม่แม่ แม่ ดูนะครับตอนนี้ เหลือหนึ่งรอบนะครับยกป้ายขึ้นหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าตอนนี้หมายเลขสิบสี่ซันซ่านี่ จะเข้าเส้นแล้วนะครับสำหรับ สิบสี่นะฮะ กฤษดาวราราชนะครับกฤษดาวราราชมาแล้วครับกฤษดาวราราชรับธงหมากรุกเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเก้าขวบ และถ้าผมมองไม่ผิดนะครับ หนึ่งศูนย์แปด นะครับหนึ่งศูนย์แปดแน่นอนสุด คงจะไม่ผิดแล้วครับสำหรับ พรชละดนัยพวงบุญชู หนึ่งศูนย์แปดเป็นที่สองครับและที่สาม ผมคิดว่าน่าจะชนกรแลนด์นะชนกรบุญส่งแน่นอนนะครับโอ้ยลูกัส ใจเย็นใจเย็นโอ้ยเอาเฮ้ยกลุ่มหลังนะครับโอ้ชนกรแลนด์นะครับชนกรบุญส่งเข้าที่สาม แต่ผมไม่รู้ละอ่ะ โอ้โหตอนนี้เข้ามานะครับสลับกันเข้ามาทั้งเจ็ดขวบเก้าขวบปนกันนะครับอาจจะมีสมัครเพิ่มเจ็ดขวบสมัครเก้าขวบก็มีนะฮะแต่ลูกัสก็เข้ามาเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการต้องแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับ อ่าเข้ามาแล้วฮะหนึ่งสามหนึ่งก็เข้ามาตรงนี้แต่ว่าคนละรอบหรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โหเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการแล้วกลับมาพบในช่วงของพิธีมอบรางวัลกันครู่เดียวครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งครับที่สนามเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งจังหวัดมุกดาหารในรายการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบสอง นะครับก็น้องๆหนูๆนั้นก็ยังคงมีส่วนหนึ่งที่ก็เหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้ง เอส เอ ที การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เอ็น เอส ดี เอฟ นะครับพร้อมทั้งขอบคุณ FMSCT นะครับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ประเทศไทย เอ็ม เอส เอ ที ครับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย รถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ พร้อมกับขอบคุณผลิตภัณฑ์หล่อลื่นของอินเดมิสึนะฮะน้ำมันเครื่องอินเดมิสึบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับผลิตยางผลิตภัณฑ์ยางพิลลี่บริษัทคอมโมโตนะครับผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี วิลเลเบอร์อินโนเวลับเบอร์ประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์ผลิตภัณฑ์โช้คอัพแก๊สซี่นะครับพร้อมทั้งขอบคุณเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งสนามแห่งนี้ด้วยนะครับตอนนี้ห้าอันดับอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับเราได้เห็นนะครับว่าน้องๆนั้นเก่งกันทุกคนเลยนะฮะยุวชนของเรานะครับต้องใครขอเรียนเชิญคุณไตรสรณคมน้องเรืองหรือว่าเสี่ยดำช่างทองฟางนะครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับในรุ่นนี้ครับ เป็นเก้าขวบนะครับห้าสิบซีซีนะครับเห็นความน่ารักของน้องๆต้องเสี่ยดำต้องเหมาเลยฮะเด็กๆนี่เสี่ยดำชอบนะ <laughs> เชิญครับ มอบทั้งโล่และก็ผลิตภัณฑ์ของอิเดมิสึนะครับให้ตำแหน่งที่ห้านะครับชาญเดชจิตจริงครับ วาย เอ็ม อาร์ Scooter Part เจ๊หน่อยซอยเมลี่ ดี ดี โมตุนพิเลลี่สันธยาทีมชลบุรีครับและตำแหน่งที่สี่นะครับคณินนัทดวงจันทร์ครับ จากคาวาซากิเลสซิ่งทีมเชษเซอร์วิสผู้ใหญ่เล็กภูเก็ตหรือว่าน้องคาวานั่นเองนะครับผมอาจจะจำชื่อเล่นน้องไม่ครบนะครับและคนนี้จำได้เลยเนี่ยโอ้โห จนกรบุญส่งนะครับ ที อาร์ ทีมนะครับชลบุรีนะครับน้องต้นกล้านะครับและรองชนะเลิศนะครับพรชลัดนายพวงบุญชูครับ มีทั้งอิเดมิสึแล้วก็โล่นะฮะรางวัลด้วยและตรงนี้ครับต้องชื่นชมพอสมควรหัวแดงเชียวปรบมือหน่อยผู้ชนะเลิศกฤษดาวราราช วังน้อยพิธีทีลูบิแคนเสียเมฆพี่แอนนะฮะเสียแทนเพื่อนชาญวัชระปัญจมูล ท่านท่านนายกฮะ ทีมงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกครับ ยังมีโฮช็อตฮะ ท่านนายกมอบให้ได้ไหมฮะผมไม่กล้ามอบฮะ นี่ไงพรจรัสนายพวงบุญชูหนึ่งศูนย์แปดโฮช็อตหนึ่งพันบาทของเสียน้องนะฮะทีมเสียน้องนั่นเอง เอาต้องนายกมอบดิจะได้ตื่นเต้น เสียน้องบอกให้เยอะแล้วให้ทุกวันเบี้ยเลี้ยง <laughs> อ่า อ่าบังเด็กหมดอ่ะผมไม่ต้องเข้ากล้องก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับ และนี่คือในรุ่นเก้าขวบนะครับได้รับเกียรตินะฮะทั้งเสียน้องสิงห์สองฝั่งนะครับท่านสจอูนะครับจากสมุทรสาครนะครับท่านนายกนะครับปรบมือดังๆเป็นกำลังใจหน่อย